สวัสดีครับวันนี้ก็มาดู ไร่แสนสุขกันนะครับ แตงโมไร่แสนสุข เราจะมาดูวิธีการ เอาลูกแตงโมเรียกลูกแตงโมไว้นะครับ เราจะเอาลูกไว้ที่เท่าไหร่ ก็มาดูกันครับ ไร่แสนสุขนะครับ จะ เอาลูกแตงโมไว้ที่เท่าไหร่ดูนะครับนี่ ดูนะครับนี่ ก็จะนับอย่างนี้นะครับ ที่เราจะเอาไว้นะครับเนาะ หนึ่ง หนึ่งนะครับ แล้วก็สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดลูกนี้มีลูกนะครับนี่ไม่เอานะครับ ลูกนี้ไม่เอา อยู่ที่ลูกที่เจ็ดไม่เอานะครับ เด็ดทิ้งนะครับนี่เด็ดทิ้งโยนทิ้งเลยครับนี่ เจ็ดนะครับ นี่ที่เด็ดทิ้งนะครับนี่ เจ็ด ก็นับแปด เก้า แล้วก็ เก้าแล้วก็10แล้ว11แล้วก็12 12นี้ เอาไว้ลูกที่12 13ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าคงไม่ติดนะครับ ถ้าหรือไม่ติดก็ปล่อยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาไว้ที่13ถึง14นะครับ นี่เราจะไว้ลูกนี้ครับนี่เราจะไว้ลูกนี้ครับนี่ นี่ครับ จะเอาไว้ลูกนี้ ตรงนี้จะไม่เอาเราไว้ลูกที่12นะครับ เอาไว้ลูกที่12นะครับ ลูกนี้ไม่เอานะครับ ทิ้ง ลูกนี้ทิ้งครับนี่ลูกทิ้งเข้าไป ไม่เอา เด็ดลูกทิ้งนะครับ เราจะไว้ลูกที่12 13ข้อลูกที่ข้อที่12 13นะครับ นะครับ ถ้าลูกมันติดไกลแล้วก็ เอาได้เลยนะครับตอนไหนที่ติดใกล้ประมาณ8 9 10 11นี่เด็ดทิ้งได้เลยครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะติดลูกใหม่ครับ เขาจะให้ลูกได้สมบูรณ์ ถ้าเราไม่เด็ดทิ้งจะ ข้างในจะเนื้อไม่แน่นนะครับ จะเนื้อเป็นแบบ ไส้มีรูเป็นโพรงนะครับ ถ้าเราเด็ดทิ้ง ต้นลูกแตงก็จะเนื้อแน่นนะครับ เราต้องเด็ดทิ้งนะครับ ดูครับเดี๋ยวจะบอกให้วิธีดูนะครับ ดู นะครับ นี่ครับตอมันนะครับเนี่ย ตอ นี่ตอมันเนี่ยหนึ่งนับไปก็ได้ครับหนึ่ง แล้วก็มาสองข้อนี้สองใบนี้ สองแล้วก็ไล่มานะครับนี่สองแล้วสาม สี่ครับ ห้าหกนี่นะครับนี่หกติดลูกที่หก เราไม่เอาไว้นะครับ ลูกที่หก ลูกที่6เราเด็ดทิ้งเลย6เด็ดทิ้งครับ7 8 9 10 11นี่นะครับ11นี่ก็มันไม่ติดหรอกครับนี่มันรีบไปแล้ว ถ้าเราเด็ดทิ้งจะติดไปปลายทางนู้นครับเราต้องเด็ดทิ้งครับ ให้ลูกโตนิดนึงแล้วถึงเด็ดนะครับเพราะว่าถ้าเราเด็ดเร็วลูกก็จะติดเร็ว เราพยายามให้ลูกมันโตนิดนึงแล้วค่อยเด็ดนะครับเพราะว่าให้ลูกเขาได้ติด ไกลๆหน่อยครับอย่าให้ติดใกล้นะครับเนาะเราจะได้ติดเด็ดลูกไม่ต้องเด็ดหลายครั้ง เด็ดครั้งเดียวแล้วก็ได้เลยนะครับเนาะ เพราะว่าแตงนี้มัน ไม่ค่อยติดลูกนะครับก็เลย มันจะติดลูกที่เราเอาเลยนะครับเพราะว่าบางทีเรา ไม่เด็ดมันก็จะติดที่ลูกที่เราเอาเลย เนาะ ตรงนี้อย่างนี้มันไม่ติดหรอกครับนี่เห็นไหมลูกอย่างนี้มันเด็ดออกทิ้งได้เลยไม่ต้องเสียดายครับนี่ ถ้าเสียดาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลูกนี้ก็ไม่ต้องเสียดายครับเด็ดทิ้งได้เลย เห็นไหมเด็ดทิ้งนะลูกที่เคสที่10นะเด็ดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดายครับเดี๋ยวเขาจะติดของเขาใหม่เองครับ ถ้าเราไม่เด็ดทิ้งนะลูกเขาจะไม่ติดนะครับก็ติดแต่ต้นตอเลยนะครับเนาะแตงเรางามอยู่แล้วนี่แตงโมไร่แสนสุข สูตร ฮอร์โมนทำเองนะครับ สูตรฮอร์โมนทำเอง แตงนี้งามมากนะครับ แตงนี้ แล้วก็เด็ดไปหลายลูกแล้วนะครับแล้วก็เด็ดเรียกลูกไว้แล้ว หลายลูกด้วยกัน แตงโมไร่แสนสุขงามมากนะครับเนี่ยดู งามมากครับดู เด็ดจ้ามากเลยครับเวลาเด็ดลูกก็ให้เด็ดแต่เช้านะครับ เด็ดแต่เช้าเวลานั้นเขาจะ แผลของเขาจะหายนะครับจะได้ติด จะไม่มีโรคระบาดไม่มีโรค ไวรัสติดเชื้อนะครับ แล้วก็ต้องเด็ดลูกนะครับนี่ผมก็จะเด็ดลูกแล้วดูง่ายๆนะครับเนาะนับดู 1 2แล้วก็มานะครับเนาะ3แล้วก็มาตรงนี้4แล้วก็5ครับอย่างนี้นะครับข้อนี้5นะครับ5นี้ติดลูกนะครับนี่ไม่เอา5นะ ติดลูกที่ไม่ลูกนะนี่5ติดลูกนะครับนี่5นี่ติด5นะครับ เด็ดทิ้งเลยนะครับนี่เด็ดลูกทิ้งเลย ทิ้ง5แล้วก็มานับ6ครับ7 8 9ลูกนี้9แล้วก็เด็ดทิ้งนะครับนี่9นี่9นี่เด็ดทิ้งเลยนะครับไม่เอาลูกที่9เราไม่เอา9ไม่เอานะครับนี่ลูกที่9ก็ไม่เอา เราเด็ดทิ้งนะ9แล้วก็มาที่10อีกเนี่ยก็ติดอีกครับนี่เราไม่เอานะครับนี่ ก็ติดกัน9 10เราก็ไม่เอานะครับเราให้ติดลูกอื่นนะครับเราเด็ดทิ้งเลย นะครับ ต้องเสียดายนะครับเดี๋ยวก็ติดของเขาใหม่เองนะครับ แล้วก็สอนกันง่ายบอกกันง่ายแค่นี้ครับไม่ต้องไป เสียดายนะครับ ให้เด็ดทิ้งเลย เราจะแตงโมเราเอาเคลียร์ละลูกนะครับ นี่เราจะเด็ดทิ้งเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตอนะครับ เราจะเด็ดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดายนะครับ เสียดาย เด็ดทิ้งไปเลยนะครับ เราไม่ต้องเสียดายนะครับเนี่ยถ้าเราเสียดายปุ๊บลูกแตงโมจะออกมาไม่สวยนะครับ ถึงจะลูกใหญ่ได้แต่ก็จะเป็นโพรงนะครับ จะเป็นไส้แตกๆข้างในเป็นรูๆข้างในนะครับ มันจะไม่แน่นนะครับ แต่เราเด็ดออกแล้วแตงโมออกมาลูกแน่นนะครับ แต่ที่มีลูกใกล้ๆตอเราต้องเด็ดทิ้งเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับนี่อย่างนี้ลูกใกล้ตออย่างนี้ต้องเสียดายครับนี่เด็ดทิ้งเลย เด็ดทิ้งเลยนะนี่ เด็ดทิ้งเลยนะครับลูกเล็กๆเด็ดทิ้งไปเลย ใกล้ตอนะครับ ให้เด็ดทิ้งนะครับ เด็ดลูกแรกนะครับ เด็ดทิ้งเลยนะครับ ต้องเสียดายนะครับ ถ้าเราเสียดายนี่ก็จะได้แตงโมลูกไม่สวยนะครับ ถึงใหญ่ได้แต่ไม่แน่นนะครับ ก็เรามีคลิปสอนกันแค่นี้แล้วครับ มีบอกแนะนำกันแค่นี้แล้วนะครับเนาะ สวัสดีครับ